พอเรามาเป็นผู้ศรัทธาเราจะมองเห็นอะไรอย่างชัดเจนนะครับเหมือนกับแว่นที่มันมัวมัวแล้วเราเช็ดแว่นออกหรือเราถอดแว่นออกเราจะเห็นเห็นอะไรชัดเจนมาก เวลามันเร็วมากนะผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยแล้วเราพูดถึงอีกสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันแป๊บเดียวจริงนะดังนั้นเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่สถาพรเลยคุณผู้ชมแล้วผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอีกหลายครอบครัวที่ท่านเองเนี่ยบางทีคนเราคุณผู้ชมเราไม่สามารถเลือกได้เราพยายามเต็มที่เราขยันขันแข็งแต่บางครั้งอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดมาแบบนี้ให้เราเนี่ยอาจจะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ไม่เป็นไรเราเช่าเขาอยู่ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เราเนี่ยมีรายได้นะครับในการที่จะมีที่อยู่อาศัยให้กับครอบครัวในแต่ละวันนี่ก็คือความเมตตาของอัลลอฮ์มากมายแล้วเพราะอะไรเพราะในที่สุดอะวันที่ผมและท่านกลับคืนสู่อัลลอฮ์เราก็ไม่สามารถนำทรัพย์สินใดๆเนี่ยไปสู่โลกอาหรับบาซักได้เลยจะเหลือแค่ความดีที่เป็นซอดกอยาริยะลูกที่โซและขอดูอาให้มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆคุณผู้ชมดังนั้นเรียนพี่น้องที่ผมรักว่าการที่เราเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะได้มองเห็นโลกที่อย่างชัดมากจากโลกที่ขมุกขมัวด้วยแสงสีด้วยสิ่งล่อลวงต่างๆพอเรามาเป็นผู้ศรัทธาเราจะมองเห็นอะไรอย่างชัดเจนนะครับเหมือนกับแว่นที่มันมัวมัวแล้วเราเช็ดแว่นออกหรือเราถอดแว่นออกเราจะเห็นเห็นอะไรชัดเจนมาก